สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับคือก่อตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์เล็งเห็นอะไรถึงได้ก่อตั้งตรงนี้ครับ พระองค์เล็งเห็นว่า ใช้เด็กเป็นศูนย์กลาง นี่คือสิ่งที่พวกอาจารย์ได้ยินมาตลอดถูกไหมครับใช้เด็กเป็นศูนย์กลาง ใช้เด็กเป็นศูนย์กลางเรื่องอะไรพระองค์เล็งเห็นว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถไม่เหมือนกัน บางคนถนัดสายสามัญ แต่บางคนที่ไม่ถนัดสายสามัญเนี่ยเขาถนัดสายอาชีพ มันจึงเกิดโรงเรียนขึ้นคือโรงเรียนจิตรลดาสายอาชีพเนี่ยมีมานานแล้ว นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้คิดเพื่อตอบโจทย์ใช้เด็กเป็นศูนย์กลาง พอ โรงเรียนจิตรลดาสายอาชีพเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เกิด วิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดาขึ้นก่อนด้วยเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดาขึ้น พอเกิดวิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดาสอนปวชปวสครับ ทีนี้พอเวลาสอนปวชปวสไปเนี่ยปรากฏว่าเด็กที่จบปวสไปทำงานจริงๆเนี่ยนะครับ ดันกลับมาหาคุณครูเดิม เพื่อให้มาเติมความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้อีกเพื่อเขาจะได้ออกไปทำงานอีก พระองค์จึงปรับเปลี่ยนครับ เอาโรงเรียนจิตรลดาสายอาชีพกับวิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดาเนี่ยเอามารวมใหม่เป็นสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สอนจนถึงปริญญาตรีครับ สายอาชีพสอนถึงปริญญาตรีแต่ตอนสอนปริญญาตรีนั้นเนี่ยเป็นการสอนแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ เห็นหรือยังครับคือพระองค์พยายามที่จะตอบโจทย์อะว่าพระองค์ก็รู้นะว่าเด็กส่วนหนึ่งที่จบปวสไปแล้วเนี่ยอนุปริญญาไปทำงานแล้วเนี่ย ก็ทำงานหาเงินไปด้วยพระองค์จึงกับปริญญาตรีเพิ่มเติมแล้วกันแต่ให้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วบางคนให้สามารถที่จะทำงานเรียนทำไงออนไลน์ได้อีกแล้วเรียนไปด้วยทำงานด้วยเรียนเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เรียนออนไลน์ จึงเป็นที่มาของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับเนี่ยคือสิ่งหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผมกำลังจะบอกว่าพระองค์เนี่ยเติมเต็มอะไรที่ขาดก็ทำแต่สิ่งที่พระองค์ทำนั้นเนี่ยพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะทำแบบกระทรวงใช่ไหม เปิดแบบนี้ทั่วประเทศเลย พระองค์ทำอะไร ทำให้เห็นเป็นต้นแบบ มันอยู่ที่ว่าเราเห็นแล้วเราจะทำตามไหมกระทรวงเห็นแล้วกระทรวงจะทำตามไหมเท่านั้นเองครับ